สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WhaleNFT Thailand นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมจะมาพูดรายได้แบบที่ 2 นะครับ ก็คือ Lucky Reward รายได้แบบนี้นะครับ หรือว่า Reward รางวัลแบบนี้ก็เป็นรายได้ประเภทที่แบบว่าเราอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ ไม่เหมือน Bitcoin Pool นะครับ BTC Community Pool อันนั้นเนี่ยรายได้แน่นอน ด้วยสโลแกนนะครับลงทุน 200 บาทลุ้นโชคตลอดชีพ ลงทุน 200 ได้ลุ้นโชคตลอดชีพ Lucky Pool เนี่ยนะครับจะมีอยู่ 4 pool นะครับ pool ลุ้นโชคเลข 6 ตัวนะครับ pool ลุ้นโชคเลข 4 ตัว pool ลุ้นโชคเลข 3 ตัวแล้วก็เลข 2 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าเงินที่จะวิ่งเข้ามาใน pool นี้นะครับมาจากไหนบ้าง pool นี้นะครับจะเริ่มเก็บตั้งแต่สมาชิกทุก ID ในโลกเนี่ยนะครับเริ่มอัพ rank 2ถ้า rank 2เนี่ยนะครับ 7.5 ดอลลาร์นะครับค่าอัพ rank นะ 90% ก็ไป Whale Level Reward ตามระบบผัง 2% นะครับก็จะมาที่นี่ Whale Lucky Reward นะครับประมาณที่4 Lucky Reward 2% นะครับมาอย่างละ 2% เลย พอ rank 3นะครับสมาชิกทั้งโลกนะครับทั่วโลกเลยใครก็ตามนะครับเริ่มอัพ rank 3นะครับก็จะมานี่อย่างละ 2% 2% นะครับตั้งแต่ rank 4เป็นต้นไปนะครับก็จะมาอย่างละ 3% จนถึง rank 12 เลย เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าราคาอัพ rank นะครับ บัญชีของเราทุกคนนะครับจะมีเลข Account ID เนาะก็จะเป็นตัวเลข 8 ตัวนะครับทุกบัญชีก็จะมีเลข ID ที่แตกต่างกันไป การได้เลข ID นี้นะครับเป็นการสุ่มจาก Smart Contract ซึ่งไม่มีใครสามารถที่กำหนดได้ว่าเลข ID ของเราจะเป็นอะไรนะครับ Smart Contract เป็นคนสุ่มมาให้นะครับเราไม่สามารถที่กำหนดว่าเราจะได้เลข ID นี้นะไม่ได้ครับระบบจะสุ่มมา เท่าที่ทีม dev เขาเล่าให้ผมฟังนะครับเลขที่จะออกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเลขของราคา bitcoin ณวินาทีนั้นนะครับตัวเลขแบบยาวๆใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่มีใครสามารถที่จะเดาได้แล้วก็เขาจะเอาเลขวินาทีนั้นน่ะมาเข้ารหัสซับซ้อนมากนะครับแล้วโปร่งใสนะครับไม่มีใครสามารถที่จะมากำหนดได้นะครับแม้กระทั่ง dev ไม่สามารถที่จะล็อกเลขพวกนี้ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะว่าใน prize pool ของเลข 6 ตัวเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับจนได้ประมาณสักแสนดอลลาร์อย่างเงี้ยบังเอิญว่ามันออกเลขเนี้ย415688เนี่ยมันดันไปตรงกับเลข 6 ตัวท้าย ID ของคุณนะครับแจ็คพอตเลยนะครับ auto withdraw เข้าบัญชีคุณทันทีเลยนะครับ100,000 ดอลลาร์แต่ถ้าเกิดว่ามีซ้ำกัน 2 คนก็แบ่งกันคนละครึ่งซ้ำกัน 3 คนก็หารกันไป วันดีคืนดีนะครับเลข 4 ตัวนะครับดันออก 9157 ผมสมมติว่านี่เป็น ID ของคุณนะสมมติว่ามันมีอยู่ 10 ID ทุกๆ15 วันนะมันจะออกครั้งหนึ่งเลขดันออก 9157 เลข 4 ตัวนะครับ 9157 นะครับดันไปตรงกับเลข ID ของคุณเลข 4 ตัวท้าย ID นะครับมียอดอยู่ 30,000 นะครับที่สะสมมานะครับไม่มีใครถูกนะไม่ตรงใครปุ๊บมันก็จะทบไปทบไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครถูกก็ทบไปเรื่อยๆ3ตัวก็เหมือนกัน 3 ตัวท้าย ID นะครับ254ดันไปตรงกับ ID ของคุณนะครับหรือว่า ID ของผมถ้ามีผมคนเดียวผมก็กวาดไปทั้งพูเลย 10,000 ถ้าซ้ำกัน 10 คนก็หาร 10 ซ้ำกัน100 คนก็หาร100ไปเลข 2 ตัวเนี่ยก็จะน่าจะโอกาสสูงหน่อยสู้ออก 78 นะดันไปตรงอีกนะครับดันไปตรงเลขของคุณตรง ID ของคุณ 78 เขาออกแบบระบบเป็นระบบร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกเฉยๆให้มันมีสีสันหน่อย ID ของคุณน่ะถูกซ้ำได้ครับรอบนี้ไม่ถูกรอบหน้าดันตรงรอบนู้นรอบนู้นรอบที่100ดันตรงคือมันถูกซ้ำได้ตลอดตลอดไปเลยครับตลอดชีพอะอารมณ์ประมาณเราซื้อ ฉลากออมสินน่ะประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครชอบสายนี้นะฮะชอบสไตล์นี้ก็คุณอาจจะลงทุนแบบนี้ก็ได้ อาทิตย์นี้นะแบ่งมาสัก 200อ่ะมาซื้อ NFT 5 เหรียญเข้าระบบก็ได้ bitcoin ไปอีก ได้ส่วนร่วม bitcoin ไปอีกนะครับก็ได้ลุ้นตรงนี้ไปอีก อาจจะเก็บด้วยอาทิตย์ละ ID อาทิตย์ละ ID นะครับยิ่งคุณมี ID เยอะเท่าไหร่ถูกไหมครับ คุณก็มีโอกาสถูกตรงนี้ได้ลุ้นตรงนี้สูงแล้วก็บ่อยถูกไหมครับ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ